าพจิตที่ดีให้กับเขาอีกด้วย
ที่สำคัญนะครับยังเป็นส่วนช่วยการส่งเสริมอาชีพได้ด้วย
อา อาใช่ค่ะ
ทำให้มีรายได้เพิ่มเสริมในครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจะพาไปท่องเที่ยวกันนะคะที่จังหวัดพะเยาค่ะพามาชมบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวช่วงฤดูฝนนะคะ สำหรับคนที่ชอบชมหมอกสวยๆแนะนำเลยค่ะที่ภูลังกาจังหวัดพะเยาไปดูภาพกันค่ะนี่คือบรรยากาศทะเลหมอกของภูลังกาค่ะที่ตั้งอยู่ตำบลช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพะเยาหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในวนอุทยานภูลังกาช่วงของฤดูฝนนะคะที่มีความสวยงามไม่ต่างจากฤดูหนาวเลยค่ะอากาศเย็นสบายมีหมอกฝนที่สวยงามจะแวะมาชมหรือว่าแวะมาค้างคืนก็มีห้องพักรับรองท่องเที่ยวและมีพื้นที่สำหรับสายแคมปิ้งอีกด้วยค่ะ
ครับก็อย่างที่เห็นในภาพสวยงามน่าประทับใจทีเดียวนะครับใครที่ไม่ชอบเรื่องของความวุ่นวายในการมาเที่ยวในช่วง
โหหมอกเยอะมากค่ะ
high season ที่อาจจะไม่สะดวกด้วยการที่ต้องมาแย่งกันจอดรถหรือว่าต้องมาจองที่พักที่แน่นหนานะครับมาช่วงนี้ก็ดีเลยครับภูลังกาครับอยู่ติดถนนสาย
ค่ะ อา
1148 เชื่อมอำเภอสองแควจังหวัดน่านกับอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาที่หลายคนบอกว่าเป็นอีกหนึ่งถนนสายโรแมนติกครับสวยงามไม่แพ้ถนนเส้นใดยิ่งในช่วงฤดูฝนแบบนี้มองไปทางไหนก็สีเขียวขจีสดชื่นสบายตาระยะทางจากจังหวัดพะเยาถึงวนอุทยานภูลังกา 120 กิโลเมตรใช้ทางหลวงหมายเลข 1021 ผ่านอำเภอดอกคำใต้และอำเภอจุนจนถึงอำเภอเชียงคำจากนั้นก็เปลี่ยนไปใช้ทางหลวงหมายเลข 1148 นะครับการท่องเที่ยวนี้ถนนสะดวกสบายทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสำรวจเส้นทางแล้วก็ไปพักจริงมาแบบนี้เลยก็ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ดูกันแบบนี้นะครับใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติสวยงามแบบนี้พลาดไม่ได้เลยโดยเฉพาะช่วง
ค่ะ
green season หรือว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้